หลายๆคนใช่ไหมอยากรู้ว่าที่เนี่ยถ้ามาเรียนแล้วอ่ะบ้านนอกจริงหรือเปล่า <laughs> จริงๆมันไม่ได้บ้านนอกนะคอนคอร์ดคือเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่ใหญ่เลยนะก็เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกับน้องโจนะว่าการเป็นเรียนนักบินเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างแล้วเป็นไงมาไงถึงมาเรียนนักบิน
ได้ครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นอพาร์ตเมนต์โจใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับหลังนี้เป็นบ้านของโจเอง
ค่าห้องเนี่ยคือมันรวมค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับรวมหมดแล้วครับก็
โจจ่ายเท่าไหร่
1,350
ประมาณ
ดอลลาร์ครับ
40,000 กว่าบาท
40,000ปลายๆ
อย่างที่ไทยต้องจบปริญญาตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสำหรับที่นี่คือแค่จบม.6 ไหมครับ
ก็เรียนได้
ก็สามารถเริ่มเรียนได้อะไรเงี้ย
สวัสดีครับผมมาเจอกับเซทนะครับตอนนี้เซทอยู่ที่ Bay Area นะครับซานฟรานซิสโกนั่นเองหลายๆคนก็อาจจะเคยมาแล้วหรือหลายๆคนก็ยังไม่เคยมานะจะบอกว่าวันนี้อากาศที่นี่คือดีมากปกติที่นี่คือจะแบบว่าอากาศจะเย็นตลอดเวลาคือทั้งปีเลยก็ว่าได้นะครับก็นี่ตามคำเรียกร้องของหลายๆคนนะครับมีคน request มาเยอะมากบอกว่าเนี่ยจะย้ายมาอยู่อเมริกาเนี่ยใช้ชีวิตเริ่มต้นยังไงดีแล้วก็คนที่จะมาเรียนต่อนักเรียนเนี่ยแบบเรียกร้องเซตมาเยอะมากเลยว่าถ้าจะมาเรียนต่ออเมริกาเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเงินต้องใช้เท่าไหร่แล้วก็มีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้เซตนัดน้องคนหนึ่งนะเป็นแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์เลยแล้วกันเดี๋ยววันนี้กำลังจะไปเจอน้องนะขับรถประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ตัวในเมืองซานฟรานนะครับก็ออกไปนอกเมืองซานฟรานนิดนึงโอเคงั้นตามเซตมาเลยครับ
You wanna go, you wanna leave. So baby, come and get away with me. You wanna go, you wanna leave. So baby, come.
ก็นี่นะครับที่ที่เซตจะไปเนี่ยก็ห่างจากสนามบินซานฟรานซิสโกเนาะอยู่ที่ประมาณ45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับแล้วแต่ว่ารถติดหรือเปล่านะครับก็ระหว่างทางนะสังเกตดูอันนี้ก็คือแบบสไตล์แคลิฟอร์เนียเลยนะมันก็จะมีแบบว่าทุ่งหญ้าภูเขาอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างที่จะธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อากาศอย่างที่เซตบอกเนาะซานฟรานซิสโกปกติแล้วก็จะหนาวเกือบทั้งปีเลยเขาเรียกว่าลมแรงดีกว่าแต่มันก็แอบหนาวนิดนึงแหละแต่วันนี้คือแดดจ้าละเพราะว่ามันช่วงซัมเมอร์นะก็อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ
Believe in me, baby, when I say that I got cash, let's check out. You're the one I want. So make up your mind, babe.
Come Away with me, and I will treat you better.
ละครับผมก็มาถึงแล้วนะครับที่คอนคอร์ดนะตอนนี้เซตอยู่ที่คอนคอร์ดนะมารอน้องคนหนึ่งน้องโจนะไม่รู้ว่าออกมาหรือยังเหมือนจังหวะซิทคอมมากเลยโจ <laughs> น้องโจมาแล้วนะครับก็นี่ชื่อน้องโจนะสวัสดีครับโจเรียน
นักบิน
นักบินอยู่ที่
ใช่อยู่ที่คอนคอร์ดครับ
คอนคอร์ดเนาะก็อยู่ที่Pacific State Aviation ใช่ไหมก็เดี๋ยววันเนี้ยพี่ก็คือไม่ได้เจอโจนานมากแล้วนะตั้งแต่
ใช่ครับ ก็ปีหนึ่ง <chuckles> ตั้งแต่มาใหม่
ปีหนึ่งใช่ไหม มาตอนนั้นใช่ไหมก็เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกับน้องโจนะว่าการเป็นเรียนนักบินเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างแล้วเป็นไงมาไงถึงมาเรียนนักบิน
ๆได้ครับ ได้ครับ
หลังจากนั้นนะครับก็เดี๋ยวจะให้น้องโจพาดูการใช้ชีวิตของนักเรียนที่นี่ด้วยเนาะว่านักเรียนไทยมาที่เนี่ยควรต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างแล้วก็การใช้ชีวิตเนี่ยหอพักราคาเท่าไหร่แล้วก็ต้องเตรียมเงินหรืออะไร budget อะไรเงี้ย
ได้
แล้วการเรียนเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวอันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์โจใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไป
ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนเลย
ได้
You wanna leave, so baby, come.
You know what you want.
อ๋ออันนี้คือเป็นอพาร์ตเมนต์โจใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับหลังนี้เป็นบ้านของโจเองอยู่กับเพื่อนที่โรงเรียนทั้งหมดเป็นเพื่อนเป็นคนไต้หวันหมดเลยในบ้าน
อ๋อคนไต้หวันหมดเลยอยู่กันกี่คนครับเนี่ยอพาร์ตเมนต์
หลังนี้อยู่กัน ตอนนี้5คนครับ
5 คน
ใช่ครับก็จะ
ก็คือแชร์กันหมดเลยใช่ไหมเป็นของโรงเรียนใช่ไหม
ใช่ครับก็จะ ใช่ของโรงเรียนครับแล้วก็จะมีหลังอื่นด้วยครับอยู่ประมาณ3-4หลังเนี่ยเป็นของโรงเรียนครับเป็นพวกนักเรียนพักในบ้านทั้งหมด
อ๋อโอเคแล้วก็ ค่าห้องเนี่ยคือมันรวมค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับรวมหมดแล้วครับก็
โจจ่ายเท่าไหร่
ตอนนี้เป็นอยู่ห้อง Single Room ครับอยู่คนเดียวอยู่ที่1,350
ประมาณ 40,000 กว่าบาท
ดอลลาร์ครับ 40,000ปลายๆใช่ครับ
อันนี้รวมน้ำไฟหมดแล้วก็คือว่าถูกนะเพราะว่าถ้านักเรียนมาเช่าเองบางทีก็ต้องมี
ครับ
deposit หลายเดือนเลยแหละพี่ว่าเออโอเคแต่วันนี้เราอาจจะเข้าห้องไม่ได้เพราะว่ามีคนอยู่เยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพื่อนอยู่กันครบวันนี้เป็นวันหยุดพอดีครับเพื่อนพัก้ผ่อนกันอยู่หมดเลย
เนาะ โอ โอเคเลยนะครับพี่ว่าอพาร์ตเมนต์น่าอยู่เลยอะ
ใช่
แล้วคือเดี๋ยวให้โจพาทัวร์นิดหนึ่งเราว่าที่อพาร์ตเมนต์เนี้ยมีอะไรบ้าง
ได้ครับ ได้
แล้วก็มันคุ้มค่าที่เราเสียไปแบบประมาณ1,300 1,400หรือเปล่าโอเคไป
ได้ครับ
แล้วน้องโจมาเรียนบินอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับเรียนบินโรงเรียนอยู่ที่สนามบินคอนคอร์ดเลยครับก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักเท่าไรครับ
อ่า ใช่ไหมกี่นาทีนะประมาณสัก 10นาที
ขับรถประมาณ10นาทีครับก็
อืม
สามารถ ขับรถไปได้สะดวกมากครับแบบ ตรงอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องไปแยกไหน
<laughs> โอเคก็นี่แหละก็โจมาเรียนบินก็คือโจจบป.ตรีก่อนแล้วมาเรียนถูกปะ
ใช่ครับใช่ครับ
รถมา อ๋อก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่า คุณต้องแบบจบเกี่ยวกับสายเฉพาะทางใช่ไหมจบอะไรก็ได้อืม
ใช่ครับอย่างโจจบบริหารมาก็ไม่ได้เกี่ยวกับ
ก็เกี่ยวกับบินเลยใช่
การบินเลยเพราะว่าเราทุกอย่างมาก็คือมาเริ่มใหม่หมดเลยครับ
อ่าถูกต้องครับก็ เนาะมันก็ได้หมดจริงๆคือเขา
ใช่ครับ
require แค่จบม.6 เอง
ใช่ครับแล้วก็เราเข้าใจภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยครับสามารถสื่อสารกับเขาได้ใช่ครับเพราะว่าเพื่อนที่มาเรียน
ก็แค่นั้นจบละ อ่า
จากต่างประเทศอะไรเงี้ยก็มาจากแบบสาขาที่จบมาจากสาขาที่ต่างกันอะไรเงี้ยครับบางคนก็วิศวะอะไรเงี้ยครับบางคนก็บริหารอะไรเงี้ยครับก็มีหมด
แต่เรามี passion อยากเรียนก็จบ
ใช่ครับ
ใช่โอเคก็ตอนนี้เราเข้ามาข้างในอพาร์ตเมนต์น้องโจแล้วเนาะ
ครับ
ก็โจอยู่กันหลายคนใช่ไหมมันเป็นเหมือนเป็นบ้านปะเหมือนเป็นทาวน์เฮาส์ประมาณนั้น
ใช่ครับ เป็นบ้านครับใช่ครับแล้วก็มี
นี่ก็จะมีเด็กๆเล่น
ใช่ครับม
น้ำเออี
facility ครบครับที่นี่มีสระว่ายน้ำมีจิมทุกอย่าง
อืม ก็แรกๆถ้าสมมติว่ามาเรียนในอเมริกาเนี่ยคืออ่ะแรกๆเลยคือหาหลักสูตรที่เราสนใจก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็ดำเนินการทำเรื่องนู่นนั่นนี่เนาะ
ใช่ครับ
พี่อาจจะแนะนำได้แบบว่าเออพักที่ไหนอะไรยังไงแต่นักเรียนเองอะโจมาเองเนี่ยโจจะแนะนำยังไงว่าควรเตรียมเงินมาเท่าไหร่หรือว่าควรเตรียมของอะไรมาบ้างอะ
ครับ อืมโอเคครับ
ที่เขาอยากรู้
เพราะว่าอย่างโจครับก็จะเตรียมpocket
อ่า
money มาประมาณ100,000 บาทอะไรเงี้ยครับ
100,000 บาทประมาณ 3,000-4,000 เหรียญ
เพราะว่าใช่ครับแล้วก็เหมือนเผื่อแบบเราเข้ามาอยู่ใหม่เนี่ยอาจจะมีของใช้อะไรที่แบบเราต้องการใช้แล้วก็มาซื้อที่นี่อะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่าเราไม่สามารถเอามาได้หมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ใช่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยบางทีพี่แนะนำว่ามาซื้อที่นี่ดีกว่า
ใช่เพราะใช่ราคาก็ไม่ได้แพงกว่าที่ไทยเลยครับก็บางแบรนด์ก็ถูกกว่าอะไรเงี้ยครับ
ถูกด้วย ใช่ไหมเออแล้วก็แบบไอ้พวกครีมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
จะบอกเลยว่าครีมที่ไทยใช้ที่นี่ไม่ได้
ใช่เพราะว่าแดด ไม่เหมือนกัน
แรง
<chuckles> แรงมาก
<laughs> ใช่แล้วก็ไอ้พวกเครื่องปรุงอะไรต้องมีแน่นอนแล้ว
ใช่ครับ
นักเรียนไทยนะ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคก็ประมาณนี้เนาะ Pocket Money ก็ประมาณแสนกว่าบาทก็พอละ
ใช่ครับ
ที่เหลือก็เอาไว้ในบัญชีเอาแล้วเดี๋ยวค่อยโอนตอนเปิดแบงก์ที่นี่เอา
ใช่ครับ
เนาะก็เดี๋ยวลองไปดูทัวร์นิดนึงว่าที่พักของโจเป็น
ได้ครับ
แบบไหนมีอะไรบ้างแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปทัวร์โรงเรียนบินกัน
ได้ครับ
เนาะแล้วก็ทัวร์แบบอ่ะแถวแถวโรงเรียนโจมีอะไรบ้าง
ได้ครับ
เหมาะกับการที่มาอยู่หรือเปล่าไลฟ์สไตล์คนแบบไหน
<chuckles> ได้ครับแล้วลองวันนี้เราจะมาทัวร์คอนคอร์ดกัน
คอนคอร์ดนะครับ <laughs> ตรงนี้นะครับเซตก็มาอยู่ในโซนของบ้านน้องโจเนาะบ้านสำหรับโรงเรียนนักเรียนโรงเรียนบินนะก็จะอยู่ตรงนี้นะก็จะมีแบบเตาบาร์บีคิวอันนี้ก็จะเป็นจักรยานของน้องๆนะที่มาอยู่แถวนี้เนาะมันก็โอเคเลยนะโจพี่เห็นแบบว่ามีเตาบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้
ครับ ใช่ครับเพราะว่าช่วงแบบวันหยุดอะไรเงี้ยครับ weekend เราก็แบบมาสังสรรค์กับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ทำบาร์บีคิวกินกันอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืมครับเมื่อกี้เก็บผ้าห่มเสร็จแล้วใช่ไหมเก็บของเคลียร์ยังห้องสะอาดนะเดี๋ยวแม่ดูคลิปนะ
<chuckles> เรียบร้อยครับ ใช่ครับเดี๋ยวจะ แอบให้ดูบ้านนิดนึงครับ
ครับ เพราะนี่ก็จะเป็นห้องที่โจอยู่ต่างหากใช่ไหม
ครับอันนี้เป็นจะเป็นห้องนั่งเล่นครับ ชั้นล่างชั้นบนจะเป็นห้องพักข้างล่างก็จะเป็นพวกห้องนั่งเล่นห้องครัวอะไรเงี้ยครับ
อืมอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นก็คือเฟอร์นิเจอร์แบบนี้
ใช่ครับ ครับผม
ก็คือเฟอร์นิเจอร์นี่คือครบเลยใช่ไหม
ใช่ครับเราก็คือมีทุกอย่างให้หมดแล้วเราไม่ต้องซื้ออะไรเข้ามาเพิ่มเลยครับ ก็แบบบางทีตอนเย็นอะไรเงี้ยครับเลิกเรียนแล้วก็มานั่งทานข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็อันนี้ก็มีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเรียบร้อยครับก็คือมีทุกอย่างครบครันนะ
พี่ว่าโอเคมากเลยนะที่แบบว่ามีเครื่องซักผ้าอะไรให้หมดเลยก็คือไม่ต้องออกไปไหนเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่เวลาเราจะซักผ้าก็คือสามารถ ทำทุกอย่างในบ้านได้เลยไม่ต้องแบบเดินหอบผ้าไปข้างนอกให้ลำบากเลยครับ
อ่า แล้วก็อันนี้ห้องครัว
ก็ห้องครัวก็คือมีทุกอย่างอุปกรณ์แบบมีทุกอย่างครบเลยครับเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบซื้ออะไรเพิ่มแล้ว
แล้วอะไรคือตรงนี้มันมีให้เราหมดเลยหรือว่ายังไงโจ
ก็อย่างอันนี้ก็คือแบบนักเรียนมาอยู่แล้วเขาก็ซื้ออะไรเงี้ยครับพอเขากลับไปก็แบบไม่ได้เอากลับไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็ใช้
นักเรียนใช่ไหมเขาซื้อมา อืม
กันต่อได้อะไรเงี้ยครับ
โอเคแล้วนี่ก็เป็น ห้องกินข้าวใช่ไหม
ใช่ครับก็มีโต๊ะ กินข้าวหรือว่าบางทีก็ไปกินเทียนที่
dining room
living room เลยครับก็จะนั่งคุยกันด้วย ห้องในห้องนอนแทบจะทุกห้องจะมีทุกคนจะติดไว้
เขาติดไว้ให้เหรอ
เราเหมือนนักเรียนเอามาติดเองครับทุกคนก็จะติดไว้หมดเลยครับว่าแบบเราต้องจำทุกอย่างให้ได้อะไรเงี้ยครับจะได้ไม่ลืมเห็นก็ได้นึกถึงตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อืม เหมือนแบบพระเมืองไทยก็จะติดพระอันนี้ก็จะติดเครื่องเพราะมันก็คือชีวิตเราเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่วันทุกวันเราต้องเห็นอย่างเงี้ยหน้าจออย่างงี้ทุกวันอยู่แล้ว
เออดีเนาะพี่ว่าก็มันเป็นอะไรที่ดีอันนี้มีกี่ห้องนอนนะครับ
บ้านหลังนี้มีสี่ห้องนอนครับ
สี่ห้องนอน
สองห้องน้ำครับ
แล้วโจเป็นคนไทยคนเดียวที่อยู่ที่นี่
ใช่ครับอีกสี่คนจะเป็นเพื่อนไต้หวันครับ
ไต้หวันหมดเลย
ครับ
คนไต้หวันอยู่เรียนที่นี่เยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับมีที่นี่เด็กเอเชียเยอะครับ
อืมแล้วก็จะมีแบบlocal บ้างที่เป็นฝรั่ง
ใช่ครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพาร์ทไทม์แล้วว่าเขามาเรียน
ใช่จะเป็นพาร์ทไทม์ครับ
แต่ international student ก็ต้องเป็น full time
ใช่ครับ
ครับอ๋อนี่ก็จะเป็นห้องนอนแยกข้างบนแล้วนี่ก็จะเป็นมา
ใช่ครับ
hang out กันข้างล่างก็โอเคเลยนะพี่ว่าเราก็จะได้แบบเพื่อนแล้วก็มีอะไรก็จะได้คุยกันแลกเรียน
ใช่ครับเพราะว่าแบบบางคนมาแล้วก็กลัวแบบการใช้ชีวิตอะไรครับ ก็มานี่อยู่ที่นี่คือมีเพื่อนมีอะไรอยู่ตลอดเวลาปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยครับแล้วก็เหมือนเป็นคนเอเชียด้วยกันก็
อืม
การใช้ชีวิตก็ค่อนข้างคล้ายๆกันครับวัฒนธรรมก็จะคล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับ
อืมดีกว่าเยอะ
ใช่ครับ
ครับเข้าใจเลยเพราะว่ามันก็จะไม่ต้องปรับอะไรเยอะ
ใช่ครับ
ขยะมีแยกด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ <laughs> เพื่อนจะแยกขยะก่อนทิ้ง
เพราะจริงๆที่นี่ขยะก่อนทิ้งต้องแยก
ใช่ครับ
ไม่งั้นจะโดนปรับถูกปะ
ใช่ครับ
เอออันนี้ก็จะแบบมีการแยกกระเป๋าเอ้ยเขาเขียนนี่แบบชัดเจนเลยเนาะ
ใช่ครับ
ดีมากเลยแบบ เป็นขวดเป็นอะไรแล้วขยะทั่วไป เออดีเนาะ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นจิมใช่ไหม
ใช่ครับของ
ของ
ที่พักเลยครับ
ของที่พักเลยใช่ไหมก็คือทุกคนมาใช้ได้
ใช่ครับเป็น facility ของส่วนกลางก็มีจิมแล้วก็สระว่ายน้ำครับ
ปิดกี่โมง อ๋อ
จะเปิดช่วงเช้าถึงประมาณ3 ทุ่มทุกวัน
อืมส่วนใหญ่นักเรียนก็อยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับนักเรียนก็นักเรียนประจำก็จะพักอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่
อืมพี่ว่าโอเคเลยนะคือแบบมีทุกอย่างคือไม่ต้องออกไปไหนละอยู่นี่จบเลย
ใช่ครับว่า ข้างในมีครบเลยครับแล้วก็สะอาดสะอ้านมากว่ามีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดตลอด
เออ ก็ห้องก็ประมาณนี้เนาะก็
ครับ
อาจจะขึ้นไปชั้นบนไม่ได้เพราะวันนี้มันเป็นวันหยุดด้วย
เพื่อนพักกันอยู่ใช่ครับ
เขาอาจจะพักผ่อนอ่านหนังสือแต่จริงๆก็คือหลับนั่นเอง <laughs> เออวันหนึ่งเรียนเยอะไหมโจ
อ่าประมาณ
ไม่ใช่วันหนึ่งดิอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
3 วันอย่างต่ำนะ
ก็4 ถึง 5 วันครับประมาณนี้ใช่ครับ
ไม่เกินนี้ส่วนใหญ่ 4 ถึง 5 วันก็จันทร์ถึงศุกร์นั่นแหละส่วนใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
แต่เสาร์อาทิตย์บางทีก็
อาจจะ ใช่อาจจะ3วัน4วัน5วันแล้วแต่อาทิตย์ครับเพราะคือ
แต่อาทิตย์
มันดีตรงที่ว่าเราสามารถจัดตารางเรียนของเรากับ
อืม
คุยกับอาจารย์ได้โดยตรงครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะแบบอยู่ในช่วงสอบเนี้ยอาจจะแบบไม่ได้เรียนหนักเกินไปอาจจะ3วันที่เหลือก็จะเป็นการทบทวนอ่านหนังสือสอบอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็พักผ่อนได้อืม
ใช่ครับเราสามารถจัดตารางได้เอง
flexible ดีพี่ว่าเออ
ใช่ครับมัน flexible
ก็เดี๋ยวเราออกไป ข้างนอกกันไปโรงเรียนกันแล้วก็ดูว่าแถวเนี้ยมันน่าอยู่ป่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
โอเคครับก็ตอนนี้เนาะออกมากับน้องโจแป๊บหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันก่อน จริงๆแถวเนี้ยมันเป็นเมืองคอนคอร์ดก็จริงไม่ใช่ในตัวซานฟรานเมืองใหญ่แต่ว่าเขาบอกว่าอะไรร้านอาหารที่นี่ก็มีแล้วมีหลายอย่างด้วย
ใช่ครับมีเยอะเลยครับ
Turn right.
อาหารไทยญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยมีทุกอย่างให้แบบให้เราอยากกินอะไรก็มีหมดเลยครับ
แพงปะ
แพงกว่าที่ไทยครับแต่ก็ถ้าเทียบกับในซานฟรานก็ถือว่าถูกกว่านิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ถูกกว่าอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวลองดูว่ายังไง
ได้
Now turn right.
เออแล้วราคาจะแบบว่าหนักเท่าซานฟรานหรือเปล่า
ใช่ครับเดี๋ยววันนี้พามาร้านเด็ดเลยครับอาหารไทย
โอเคได้
ร้านเด็ดประจำแถวนี้เลย
ได้ครับอ่ะไปกันเอาละครับโจก็อิ่มแล้วใช่ไหมเมื่อกี้กินอาหารไทยแต่ไม่ได้ถ่ายเพราะอะไรเพราะลืมถ่ายเพราะหิว
เรียบร้อยครับ ลืมครับหิว
<laughs> ก็นี่ครับราคาอาหารที่นี่ถามว่าแพงไหมโจว่าแพงปะกลางๆ
<laughs> ก็กลางๆครับ
แต่ก็แอบก็ราคาซานฟรานเหมือนกันนะ
สูงอยู่
ใช่ก็เมื่อกี้เราสั่งทั้งหมด4อย่างเนาะก็ตกไป71เหรียญ61เซนต์ แล้วก็ให้ทิปไปอีกนะครับผมก็มื้อนี้หมดไป83เหรียญ61เซนต์แต่จริงๆแล้วอ่ะคนธรรมดาเขาไม่ได้กินกันอย่างนี้หรอกแต่นี่คือคนไม่ธรรมดาหิวกันนะครับก็ปกติถ้ากินแล้วทั่วไปก็จะตกมื้อหนึ่งก็เท่าไหร่20เหรียญ
20 30 อะไรเงี้ยครับ
บวกทิปเรียบร้อยนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือซานฟรานค่าครองชีพเขาก็จะประมาณนี้ด้วย
สูงครับ
สูงนะครับแต่นี่คือมันไม่ใช่ซานฟรานแต่ก็ อยู่ใกล้ๆ
ใกล้ๆ
ใช่ครับผมโอเคก็หลายๆคนใช่ไหมอยากรู้ว่าที่เนี่ย คอนคอร์ดเนี่ย ถ้ามาเรียนแล้วอ่ะบ้านนอกจริงหรือเปล่า <laughs> จริงๆมันไม่ได้บ้านนอกนะคอนคอร์ดคือเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆโรงเรียนนิดนึงแล้วกันว่ามีอะไรบ้างโอเคไปกันเลย
The simple things we're made of.
แถวนี้ก็จะเป็นแถว downtown คอนคอร์ดใช่ไหม
Downtown ครับ
ก็จะมีแบบร้านนู่นร้านนี้เลยเนาะ
ใช่ครับอยู่ห่างจากโรงเรียนแค่5
เออ
นาทีครับไม่ไกล
พี่ไม่เคยมาแถว downtown เลยตั้งแต่อยู่มาอ๋อก็คือแบบไปกลับแต่จริงๆมาอยู่ที่นี่ก็ได้นะค่าครองชีพก็นิดนึงเนาะแต่ไม่ได้ถูกมากเท่าไหร่
ใช่ครับ ครับ
ก็มีร้านนู่นร้านนี่แบบเออมาดูเจริญหูเจริญตาเหมือนกันนะ
ใช่เป็นเมืองที่มีทุกอย่างครบเลยครับ
ใช่
Feeling like you're on the run. Breaking, shaking, looking like you're faking. Tell me, am I number one? Breaking, shaking, looking like you're faking. Feeling like you're on the run.
อ่ะตอนนี้อารมณ์เหมือนแบบ back to school <laughs> กลับมาที่โรงเรียนเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เซตก็เคยเรียนที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็น้องโจก็กำลังเรียนอยู่ที่นี่ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
PSA Pacific State Aviation นะครับ ก็อยู่ตรง Concord Airport นั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้พี่จะให้โจแบบว่าโชว์ว่าโรงเรียนเนี่ยมีดีอะไรบ้าง
ได้
แล้วก็ก่อนที่จะมาเรียนที่เนี่ย ต้องแบบเออมีคุณสมบัติยังไงบ้าง ก่อนที่จะเริ่มบินอะไรประมาณนี้แล้วจริงๆก็ถามเราได้แต่อยากถามน้องโจโดยประสบการณ์โดยตรง
ได้ โอเคครับ
โอเค ลมแรงมากนะครับ อาจจะขออภัยคลิปนี้ด้วยเดี๋ยวเข้าไปในโรงเรียนก่อนเนาะครับไป
ได้
Looking like you're faking. Tell me, am I number one?
โจจะมาบินโจก็ต้องมาตรงนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับก็เหมือน กรอก flight release form อะไรครับแล้วก็ออฟฟิศของครูก็จะอยู่
ตรงนี้
ที่นี่ครับ
ครับก็เราก็จะมีทำเนียบศิษย์เก่าข้างหลังเห็นใช่ไหมตรงนี้ก็คือแบบว่าเหมือนประมาณว่าไง
ใช่ครับ ให้เป็นแรงบันดาลใจครับ <laughs> ใครจบแล้วได้สายการบินไหนบ้าง
แรงบันดาลใจว่าใคร แล้วก็มีครูคนไทยด้วยไม่ใช่มีคนไทยมีคนไทยที่เคยเรียนที่นี่แล้วก็ไปได้สายการบินด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
น่าจะมีคนสองคนไหมที่พี่เห็น
ใช่ครับ
ใช่ ตอนนี้เราเข้ามาในโซนของ Airport แล้วนะก็ตรงนี้จริงๆมันชื่อไม่ใช่ Concord Airport ใช่ไหมมันชื่อว่าอะไร
ใช่ครับ Buchanan Airport ครับ
ถูกต้องพี่ไม่เคยเรียกชื่อ Airport ได้เลย
แต่ว่าส่วนมากนักบินก็จะเรียกว่าคอนคอร์ดใช่ครับ
Concord Airport ใช่ครับ
คอนคอร์ด Airport
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของที่สำหรับเรียนบินเนาะก็เป็น
ใช่
airport ใหญ่เหมือนกันนะพี่ว่าก็พี่ถามโจนิดนึงว่าคุณสมบัติอย่างเงี้ยก่อนที่จะมาเรียนบินเนี่ยมีอะไร
ใช่ครับ ก็ ถ้าแบบขั้นต่ำเลยนะครับก็คืออย่างที่ไทยต้องจบปริญญาตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสำหรับที่นี่คือแค่จบม.6
อ่า
อะไรเงี้ยครับ
ก็เรียนได้
ก็สามารถเริ่มเรียนได้อะไรเงี้ยครับ
แล้วภาษา
ก็ภาษาครับต้องเข้าใจสื่อสารภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า เข้าใจฟังพูดอ่านเขียนรู้เรื่อง
ฟังพูดอ่านเขียนรู้เรื่องครับ
ถึงไม่ต้องถึงการแบบว่าสอบ TOEFL หรือ IELTS ขนาดนั้น
ใช่ครับก็ใช่ครับเพราะว่าที่นี่คือจะเน้นสื่อสารอย่างเวลาบินอะไรเงี้ยเราก็ต้องคุยภาษาอังกฤษให้รู้เรื่องอะไรเงี้ยครับ
ถูกไหม ขอเข้าใจแล้วก็ชัดเจนเนาะแล้วก็อายุ
ใช่ครับ
18 ปีขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงไม่มีประวัติอาชญากรรม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ สุขภาพสำคัญมากครับเพราะว่าก่อนจะเริ่มเรียนก็จะมีการตรวจสุขภาพก่อนนะครับเป็นmedical
อ่า
class 1 อะไรเงี้ยครับ
ถูกต้อง Class 1 ก็คือเป็นcommercial airline pilot
ใช่ครับก็คือตรวจละเอียดครับเพื่อมันจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังว่าเรียนจบไปแล้วร่างกายมีปัญหาอะไรเงี้ยมันไม่ได้ก็คือต้องตรวจก่อนเริ่มเรียน
อ่า ถูกต้อง แล้วประวัติอาชญากรรมสำคัญมากเพราะว่าใช่แล้วก็ที่นี่คือตรวจที่ไทยมาเราก็จริงแต่ที่นี่ทางพี่ก็จะให้ตรวจ
ใช่ครับก็ต้องตรวจด้วย
TSA
ใช่ครับก็มีการตรวจอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอย่างโจมาก็คือตรวจ
อีกรอบหนึ่ง ค่ะ
TSA ก่อนอะไรเงี้ยครับพอผ่านแล้วก็ถึงจะอนุญาตให้เริ่มบิน
อ่า ให้บินได้ถูกต้องเขาก็จะใช้แบบในการ
ใช่ครับ
process นิดหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันต่ออันนี้ก็เป็นเซสนา172ใช่ไหมที่โจใช้บิน
ใช่ครับเป็นเครื่อง ใช่ครับที่ใช้บิน
นะครับก็คือจะเป็นเครื่องที่เขาเรียกว่าอะไร มีสี่ที่นั่งเนาะก็สามารถที่จะจริงๆปกติคือเป็น
ใช่ครับ
crew กับเรามากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับแค่ครูกับเราครับ
เอาแล้วแรงบันดาลใจอะไรยังไงถึงทำให้โจมาเรียนบินได้หรืออยากเรียนบินเนี่ย
อ่า ก็เป็นอาชีพในฝันตั้งแต่เด็กแล้วนะครับก็
อ่า
แล้วก็ประกอบกับพอเราเรียนจบมาแล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการบินอะไรครับแล้วเขาบังเอิญได้มาเจอ คลิปที่พี่เซต <laughs> มาฝึกเรียน้ที่นี่พอดีอะไรเงี้ยครับได้เห็นบรรยากาศโรงเรียนได้เห็น
โอ
การเรียนการสอนแล้วก็แบบอยากมาเรียนเลยก็เลยเริ่มติดต่อพี่เซตมาครับ
ไม่จำเป็นต้องจบ
อ่า
นักบินหรือว่าวิศวะหรือว่า engineer มาก่อน
ใช่ครับไม่จำเป็นครับเพราะอย่างโจก็จบบริหารมาอะไรเงี้ยครับเพราะทุกอย่างมาที่นี่ก็คือเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ
อืม อืมถูกต้องครับก็อย่างที่บอกนะว่าจริงๆภาษาถามว่าสำคัญไหมมันก็ต้องสำคัญประมาณหนึ่งแต่อย่างที่บอกว่าน้องๆคนไหนที่อยากมาเรียนนักบินหรืออยากเรียนต่ออะไรเงี้ยที่คิดว่าภาษายังไม่ได้แบบดีพอเราก็มาเรียนภาษาก่อนได้แล้วมาเรียนนักบินได้หลังจากนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะหรือมาเรียนเป็น part time full time ก็ได้
ใช่ครับ
ครับผมก็อันนี้ก็เป็นแบบว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆที่โจนำมาฝากวันนี้เนาะแต่เสียดายเราเข้าไปโรงเรียนไม่ได้ไม่เป็นไร
<chuckles> ใช่ครับ ใช่วันนี้วันเสาร์พอดี
ครับแต่โรงเรียนนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าอะไรเขามีแมนนเป็นของตัวเองด้วยก็คือ
ใช่ครับ มีทุกอย่างครบ
เขาเรียกว่าอะไรซ่อมบำรุงเครื่องบินเป็นของตัวเองเลย
ใช่ครับคือถ้าเครื่องเกิดมีปัญหาอะไรก็คือลากเข้าโรงซ่อมได้เลยอะไรเงี้ยครับไม่ต้องเสียเวลาส่งไปซ่อมที่อื่น
อ่า ก็คือ
ไกลอะไรเงี้ยครับ
มันมีกี่เครื่องที่นี่พอจำได้
อ่าตอนนี้ที่ใช้ฝึกอยู่หนึ่งเครื่องยนต์จะมีอยู่ประมาณ7-8เครื่องครับ
อืมก็เยอะเลยนะ
แล้วก็จะมีเครื่องใหญ่ Seminole สองเครื่องยนต์อีกเครื่องหนึ่งครับ
อ่า ก็คือก็ไม่ได้แย่งกันหรอกพี่ว่าหลังๆมาแต่ยกเว้นถ้าเครื่องเสียมันก็อาจจะมีบ้างแล้วไม่ใช่แบบว่ามีแค่เครื่องซ่อมบำรุงเขาเรียกว่าอะไรโรงซ่อมบำรุงอย่างเดียวมีอะไรโรงกลั่นน้ำมัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ มีขายน้ำมันด้วยครับเหมือนเป็นปั๊มเลยครับเหมือนเป็นปั๊มของเครื่องบินอะไรเงี้ยครับ
ก็คือมีครบทุกอย่าง
ใช่คือถ้าเครื่องที่อื่นมาลงปุ๊บ จะเติมน้ำมันก็คือโทรเข้ามาเลยครับมีรถขับไปเติมถึงเครื่องเลยครับ
แล้วคือพี่จำได้ว่าถ้าเราเป็นนักเรียนเนี่ยเราต้องหัดเติมน้ำมันให้เป็นด้วย
ใช่ครับ
cross country
<chuckles> ใช่เพราะว่าเราต้องบินไปที่อื่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วคือพอบินไปปุ๊บเราก็ต้องเติมน้ำมันกลับมาอะไรเงี้ยครับแล้วคือเราก็ต้องเติมให้เป็นอะไรเงี้ยต้องรู้ว่า
เออ
เครื่องบินเรา
เติมน้ำมันไง
ใช้น้ำมันรุ่นชนิดไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็วิธีการเติมเติมยังไงอะไรเงี้ยเช็คน้ำมันอะไรเงี้ยครับ
ไม่ใช่เรียนแค่นักบินนะครับเรียนเติมน้ำมันด้วยนะ
ใช่ครับ
<laughs> PSA เนี่ยที่พี่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่า คนที่สอบให้ license เรา
ใช่ครับ
ใบอนุญาตนักบินเราก็คือ
เขามี
มีที่นี่ด้วย
ใช่มีออฟฟิศอยู่ที่นี่แล้ว
ออฟฟิศที่นี่เลยนะครับ <laughs> ก็คือครบวงจรเลย
ใช่
ตั้งแต่เรียนนักบิน
ใช่ครับ
private pilot instrument rating แล้วก็มี
Instrument
commercial pilot แล้วก็ instructor ด้วย
ใช่ครับ
แล้วมีครูสอบที่นี่ด้วย
ใช่เพราะว่าอย่างบางสนามบินบางโรงเรียนไม่มีเหมือนไม่มีคนสอบประจำสนามบิน
ต้องเรียกคนอื่นมาสอบ
ใช่ใช่ครับเขาก็ต้องบินมาบางคนก็คือบินมาที่นี่เพื่อมาสอบกับ คนสอบนะครับ
แต่ที่นี่คือครบครันนะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับที่น้องๆคนไหนที่อยากจะแบบว่าหามองหาโรงเรียนบินอยู่ณตอนนี้นะครับก็ติดต่อเซตมาได้นะแล้วก็ไม่ว่าจะแบบว่าคุณจะเรียนภาษา หรือว่าจะเรียนมหาลัยอะไรก็ตามนะครับหรือว่าเนี่ยอยากเรียนนักบินพี่เซตแต่ภาษายังไม่แข็งก็มาฝึกภาษาก่อนได้แต่จริงๆแล้วอ่ะการที่มาโรงเรียนบินอ่ะถ้าภาษายังไม่แข็งเซตว่าอาจจะแบบให้ฝึกนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวมันก็จะแบบ
ใช่ครับ ใช่เพราะว่า
พุชตัวเอง
เหมือนเราก็ต้องพูดทุกวันอะไรเงี้ยเราต้องอ่านหนังสือทุกวันอยู่แล้วมันก็จะแบบได้เรียนรู้ไปในตัวด้วยครับ
ใช่แล้วการที่ใช้ศัพท์มันไม่ได้เหมือนแบบว่าการก็คือการ communicate ทั่วไปนั่นแหละ
ใช่ครับ
ใช่แต่ก็คือการที่สื่อสารกับหอบังคับการบินก็จะเป็นแบบว่าสไตล์ที่อาจจะแบบเฉพาะหน่อย
ใช่ครับอย่างโจมาตอนแรกก็คือก็กลัวอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยแต่คือ
อืม อ่า
ก็คือจะมีครูไปกับเราตลอดเนี่ยเขาจะคอยสอนเราตลอดว่าแบบ เขาสั่งเราว่าอะไรอะไรเงี้ยเขาจะแบบช่วยช่วยพูดช่วยอะไรก่อนในช่วงแรกเลยครับพอถึงเวลา
อืม
พอไประยะหนึ่งเราก็จะเรียนรู้ของเราเองก็สามารถพูดสื่อสารได้เองไม่มีปัญหาครับ
เห็นไหมเดี๋ยวก่อนนะมีจักรยานตรงนี้ด้วยเหรอ คือยังไง <laughs> คือปั่นจักรยานมาแล้วก็เช่าเครื่องบินไปบินต่อ
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับมีบางคนอะไรเงี้ยนักเรียนที่อยู่ใกล้ๆสนามบินเขาก็ปั่นจักรยานมาแล้วก็มาจอดตรงนี้ แล้วก็ขึ้นเครื่องบิน <chuckles>
เออง่ายดีเนาะ <laughs> แล้วคือถ้าจบที่นี่ก็250ชั่วโมงอย่างต่ำอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ครับแล้ว
ขั้นต่ำ250
แล้วก็คือค่าบินที่นี่ต้องให้เจ้าตัวเป็นคนพูดเลยค่าบินที่นี่ชั่วโมงเท่าไหร่ครับโจ
อ่า อ่า
185เหรียญครับต่อ1ชั่วโมง
บวกครู
ใช่ครับ185นี่คือจะรวมค่าน้ำมันอะไรทุกอย่างแล้วครับ
เราค่าครูอีกเท่าไหร่ครับ
ค่าครูอีกชั่วโมงละ85เหรียญ
ก็เป็นประมาณ200กว่าเหรียญต่อชั่วโมง
ใช่ครับแต่ก็คือมันไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะต้องบินกับครูใช่ครับคือมันจะมีบางครั้งที่เราก็ต้องบินเก็บชั่วโมงคนเดียวด้วยอะไรเงี้ยครับบินไปที่อื่นคนเดียวอะไรเงี้ยครับ
อ่า อันนั้นก็คือจะเสียแค่ค่าเช่าเครื่องอย่างเดียว
ใช่เสียแค่ค่าเช่าเครื่องครับ
ครับเพราะน้ำมันมัน include เรียบร้อยหมดแล้ว
include หมดแล้วครับ
ใช่ครับ ก็ที่เหลือก็จะเป็นค่าสอบค่า examiner ค่า
ครับ ใช่ครับมีค่าสอบแล้วก็อาจจะมีเรียน ground อะไรเงี้ยครับก็เรียน ground ก็คือเสียแค่ค่าครูอะไรเงี้ยครับ
เท่าไหร่ครับเรียนกล่าว
85 เหรียญต่อ1 ชั่วโมงครับ
ต่อชั่วโมง ก็ไม่ได้แย่นะพี่ว่าแล้วก็คือการจบที่นี่ก็ยังไงหนึ่งภาษาแน่ๆล่ะเราจุดแข็งตรงนี้ไปเถอะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่า ใช่เราได้ภาษาด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะ ว่าเราใช้ทุกวันอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็คำศัพท์นี่ก็ได้เรียนใช่ได้เพราะหนังสือเราต้องอ่านตลอดอยู่แล้วเราได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆเยอะแน่นอนครับ
ฝึกแน่ๆแล้วคือที่นี่คือไม่ใช่ครับแบบว่าครูอ่ะ push เราอย่างเดียวเราต้อง push ตัวเองด้วยถูกไหม
ใช่ใช่ครับเราต้องพยายามด้วยครับ
ได้ไม่ได้เราต้องได้ให้ได้
ใช่เพราะว่า มาก็คือเป็นความรู้ใหม่หมดอะไรเงี้ยคำศัพท์ก็แบบเป็นคำศัพท์ใหม่ๆหมดที่เรียนอะไรเงี้ยเป็นคำศัพท์เฉพาะทางอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องอ่านทบทวนอยู่ตลอดครับ
อ่า อืมครับผมครับยังไงใครสนใจเนาะก็สามารถ add ไลน์ add มาได้นะครับหรือว่าน้องโจจะให้ IG ไหม
ได้ครับ ได้ครับก็ถ้าอยากรู้รายละเอียดเรื่องการเรียนอะไรก็ถามได้ครับ
<laughs> ได้ใช่ไหม ครับผมได้ครับยังไงเดี๋ยววันนี้ขอบคุณน้องโจมากเนาะ
ได้ครับ
ที่มาพาโรงเรียนบินแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปข้างในก็ไม่เป็นไร
ครับ
แล้วเดี๋ยวเข้าไปครั้งใหม่แล้วกันถ้าพี่แวะมาหา
ได้ครับครั้งหน้า
เนาะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้สักคำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ข้างล่างเลยนะครับผมป่ะไป
ครับสวัสดีครับ
Concrete pilots, blind to the silent night. We were the concrete pilots, waiting around for life to catch up and show the guiding light, the guiding light.